มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีคว้ารางวัลดีเลิศ เครื่องกำเนิดรังสีประเภทที่ 3 ด้านการศึกษาและวิจัย จากสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีเข้ารับรางวัลเชิงคุณภาพมาตรฐานครบถ้วน OAP Award ประเภทรางวัลดีเลิศ เครื่องกำเนิดรังสีประเภทที่ 3 ด้านการศึกษาและวิจัย ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนา ปส. ครบรอบ 62 ปี กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ซึ่งนายเอกจักร จันดอน เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีเข้ารับรางวัล ทั้งนี้นายเอกจักร จันดอน ตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์ผู้ดูแลห้องปฏิบัติการ และเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยทางรังสี RSO สังกัดงานปฏิบัติการวิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรี ผู้สมัคร และจัดส่งผลงานเข้าร่วมประกวดพร้อมด้วย นายณัฐดนัยสมประสงค์ นักวิทยาศาสตร์สังกัดงานวิจัย นวัตกรรมและบริการวิชาการ มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรี ผู้ร่วมดำเนินการรวบรวมข้อมูลและประสานงาน มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรี ได้รับการคัดเลือกเข้ารับรางวัลดีเลิศ เครื่องกำเนิดรังสีประเภทที่ 3 ด้านการศึกษาและวิจัย โดยคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญการพิจารณารางวัล OAP Award ใช้เกณฑ์การพิจารณาทั้งหมด 4 ด้านคือ 1. ด้านความปลอดภัยทางรังสี 2. ด้านการรักษาความมั่นคงความปลอดภัยทางรังสี 3. ด้านการบริหารความปลอดภัยทางรังสี 4. แผนฉุกเฉินทางรังสี สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ จัดโครงการรางวัลเชิงคุณภาพมาตรฐานครบถ้วน เพื่อสร้างแรงจูงใจ ความตระหนักส่งเสริมและสนับสนุนด้านปลอดภัย และความมั่นคงปลอดภัยทางนิวเคลียร์และรังสี จากการนำพลังงานนิวเคลียร์และรังสีมาใช้ประโยชน์ในทางสันติของสถานประกอบการ หรือหน่วยงานในประเทศไทย ให้เกิดความปลอดภัย ความมั่นคงปลอดภัย โดยมุ่งเน้นกลุ่มเป้าหมายได้แก่ หน่วยงานผู้ที่รับอนุญาตในการมีไว้ครอบครอง หรือใช้เครื่องกำเนิดรังสี หรือวัสดุกัมมันตรังสีในประเทศไทย ซึ่งโครงการมอบรางวัลเชิงคุณภาพมาตรฐานครบถ้วน ถือเป็นการเริ่มต้นสำหรับสถานประกอบการ หรือหน่วยงานที่ใช้ประโยชน์จากรังสี ในการสร้างแรงจูงใจ สร้างความตระหนัก ส่งเสริม และสนับสนุนให้เกิดความปลอดภัย และความมั่นคงปลอดภัยทางรังสีในประเทศต่อไป